อ่าวันนี้เดี๋ยวคุณช่วยมาบอกผมหน่อยสิครับว่าวันนี้คุณทำอะไรจากเอกสารบนโต๊ะนี้
อ่าตรวจรายงานภาษีซื้อค่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับ นี่คือหน้าตารายงานภาษีซื้อนะครับ
นี่ค่ะ
ของเดือนอะไรครับเนี่ย
เดือนสามค่ะ
เดือนสามเป็นธุรกิจอะไร
เป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
เป็นธุรกิจรับเหมาเดือนสามของเขานี่มีใบกำกับภาษีซื้อเยอะไหมกี่ใบ
เยอะค่ะมี
คุณดูตรงไหนดูยังไงว่ามันเยอะหรือน้อย
ดูยอดตรงนี้ค่ะร้อย
อ๋อ ลำดับนะ
ใช่ค่ะ
ร้อยสิบเก้าบินใช่ไหมร้อยสิบเก้าบินใบกำกับภาษีซื้อของเขาเป็นมูลค่าเท่าไหร่เยอะไหม
อ๋อแสนกว่าบาทค่ะ
โอเคแสนกว่าบาทนะ
<laughs> แสนสอง ค่ะ
โอเค คราวนี้จากการที่คุณไปตรวจเนี่ย คุณดูเอกสารในแฟ้มนี้ใช่ไหมในปึงนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมพบว่ามันมีอะไรบ้างที่ผิดอ่ะในฐานะที่วันนี้คุณมีหน้าที่เป็นผู้ตรวจเลยนะเนี่ย
ก็มีบินสามบินนี้ค่ะเพราะว่าชื่อเขาไม่มีคำว่าวงเล็บคำว่าสำนักงานใหญ่มันก็เลยใช้ไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้ระบุ
ใช่
สำนักงานใหญ่หรือสาขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะคุณเห็นแล้วคุณก็แยกมันออกมา
ค่ะ
แยกมันออกมาแล้วคุณทำไงต่อครับกับชีวิตของคุณ
ก็แยกออกมาแล้วก็ตรวจที่เหลือให้เสร็จแล้วก็เอาไปให้หัวหน้าเขาดูค่ะ
เอาไปให้หัวหน้าดู บอกเขาว่า
มันไม่มีวงเล็บตรงนี้
จะใช้ได้ไหม
ใช่ค่ะ